สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าอรก็จะมาดังไฟนะคะ ดังไฟ จะทำกับข้าวให้คุณย่าพานะคะ ตอนเช้า อ้าว จะเห่าอะไรล่ะลูกฮะ เอ้ยเนาะ ใบไม้หล่นก็เห่า เห่าทำไมลูกฮะ เออ เดี๋ยวแม่กำลังก่อไฟเนี่ยทำกับข้าวให้กินเนี่ย ไม่เอาไม่เอา รีโอโซดา เงียบเลย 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 โอ้ ไม่รู้ว่ามีอะไรก็เห่าแล้ว ยังไม่ได้มีใครเดินผ่านเลยเห่าแล้ว เงียบเลยลูกเงียบเลย นี่ค่ะคุณ เอฟ ซี แกงกบนะคะ ใส่บวบ เมนูเช้าย่าพาปู่ผ่อง สุกได้ที่แล้ว แกงบวบใส่กบ เมนูเช้ามื้อนี้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ บวบก็อยากแก่แน่แล้ว ส้มปลานี่ก็ดังเดิม อันนี้ก็แกงหมู ใส่ฟักเมื่อคืนนี่ อุ่นให้เรียบร้อย พุ่นน่ะท้องห้อง
ตำบักบวบ
ห้องใหม่ดู
แซ่บหลาย
ห้องใหม่เพิ่น ห้องใหม่เพิ่นบ่ทันได้ยิน
ง่าย ก็เอิ้นเลยเด้
<laughs> ย่าพาเพิ่นฮ้องอั่นเอฟซีมากินข้าวนำ
อืมห้องจุ้งแจ้งบักบวบใส่กบเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม กินหลายๆเด้อ เบิ่งโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หม้องกินข้าวย่าก็ได้เฮ็ดเวียกก็อยู่นี่ เพิ่นน่ะกองข้าวเลาอยู่ข้างหลังพู้น อืม เลาเมื่อยเลาก็นอนมีหมอนพร้อม อืม ก็สิรกแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ คนเฮ็ดเวียกเนาะค่ะเนาะ สานกองข้าว ก่อไว้หลายหลายเด้อ เดี๋ยวสิสานช่วย มื้อแลงพู้นล่ะ พอดีอยู่บ่แกงกบน่ะ
อืม
พอดีอยู่บ่แกงกบ
อืม พอดีอยู่
บ่ อีโพะเพิ่นย้าน เพิ่นไปส่งน้องโอมมั้ง อีโพะ อืม อีโพพองอ่ะ ไปส่งน้องโอม น้องมนต์ก็มาแล้ว มื้อนี้วันอังคารเนาะ เพิ่นใส่ชุดสีฟ้าเนาะ ใส่เสื้อสีฟ้า ป้าอรก็กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ เห็นเพิ่นมาจอดรถ ถามว่าน้องโอมกินข้าวหรือยัง กินแล้วครับ เพิ่นว่า ไปแล้ว เห็นแต่งอนด้นไวๆ
เมื่อวานแล้วก็ลงมา
ไผ
เลิกโรงเรียนว่าไฟรถเบิด
บ่ บ่
ให้ตู้มาส่ง
<laughs> ผู้ใด
ให้ตัวลงมา นั่นบอล
อันน้อง น้องมนต์นั่นบ่
ไอ้น้องมันอืม
อ๋อ รถไฟฟ้าเพิ่นไฟเบิด
อืม
อ๋อ
มาหาไปหาหมอบ่มีบอกมันจะไรพักมา
อ๋อ อ๋อ
เขาจะไปสอบบอล
เพิ่น เพิ่นบ่ได้ อั่น เพิ่นบ่ได้ขี่รถบ่มา หรือว่าเพิ่นย่างมา
ขี่รถแน่
บ่
ประตูมาแต่เอาหาประองค์
อ๋อ
ลงมานำกันบัดนี้เด็กกลับไปส่งอีกแหละ
บะ อ๋อ
เราบ่มีหมู่คือจั่งใด
อืม รถเพิ่นเบิด เบิดไฟ
อืม
อืม ย่าพาพูดถึงหลานนะคะ เมื่อวานเนี่ย
หมอนั่นก็บ่บ่เรียนเลยเนาะ
น้อง น้องโอมมันบ่
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าอรสิว่างๆ เดี๋ยวป้าอรสิเฮียนขับรถให้อยู่ ให้น้องโอมขับอยู่
อืม
อืม เดี๋ยวสิค่อยค่อย ค่อยค่อยๆยั่วเพิ่นเนาะ อืม เพิ่นก็ต้องเป็นอยู่แล้วล่ะ เพิ่นใหญ่เป็นบ่าวแล้วเดะซั้น อืม ใหญ่เป็นบ่าวแล้วก็สิได้ขับไปเองมาเองได้ กินตัวมันอ่อนอ่อนน่ะเบะ บักบวบ ตัวมันแก่แกงกินเม็ดมัน ยังอยู่หั้นสองหน่วย อั่น ตัวมันแก่หั้น ไว้นึ่ง นึ่งกินเม็ดมัน ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าอรก็ขอบคุณซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลแหน่เด้อค่ะเด้อ ย่าเพิ่นก็กินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็สิได้กินยา ดีขึ้นหลายแล้วมื้อนี้
อันนั้นเด้อไปอั่น
เสียง
ถ่ายเอกสารเด้
เสียงใสอยู่ ย่าเซาแล้ว เซาเป็นไข้แล้ว เป็นหวัดแล้ว